สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีแดดนะคะ หลายวันแล้วที่ไม่ได้เจอแดด เพิ่งจะเจอแดดวันนี้แล้วค่ะ ก็จะทำการตัดแต่งกิ่งกุหลาบสีแดงต้นนี้นะคะ แดงใบด่างต้นนี้ค่ะ จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็ต้นอื่นก็ตัดไปเยอะแล้วค่ะ เกือบหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่ประมาณ 2-3 ต้น หรือบางต้นก็กำลังเริ่มจะดอกก็มี เริ่มจะบานก็มีนะคะ นี่ค่ะ ร่วงโรยลาละ เราจะทำการตัดนะคะ ก็เตรียมถุงมือนะคะ ถุงมือกรรไกรหมวกให้เรียบร้อยนะคะ ถุงขยะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ มาค่ะ มาตัดกันค่ะ นี่ ก่อนจะตัดก็จะพาชมกิ่งกระโดงค่ะ สวยๆงามๆนะคะ กิ่งที่ไม่แข็งแรงก็มีค่ะ แต่อย่างน้อยก็มี เนี่ย กิ่งใหญ่ๆมา2กิ่งนะคะ ใหญ่ๆมา2กิ่งประมาณ15 เซนได้ตอนนี้นะคะ แต่ก็กิ่งใหญ่เท่าดินสอปากกาแล้วค่ะ ก็โอเคค่ะ แตกมาเยอะนะคะ 5-6 อันเนี่ย แต่ใหญ่อยู่2อันนอกนั้นก็รู้สึกจะ นี่ค่ะ เรียกอะไร จะตายนะคะ เนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใหญ่2อันก็ดี เล็กๆ อันนั้นเล็กๆตายแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ 2อันก็ดีใจสุดๆแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำการตัดกันนะคะ เวลาตัดก็เนี่ยค่ะ ดูก้านใบแรกนะคะ เนี่ย เวลาตัดดูสังเกตดูตรงนี้นะคะ เนี่ยก้านใบแรก มันจะมีก้านแรกนี่มี3ใบ 3ใบนี่มันยังอ่อนอยู่นะคะ ให้ตัดมาที่ก้านที่2หรือก้านที่3ค่ะ เนี่ย ก้านแรกมันมี3ใบ แล้วก็มี5ใบนะคะ เนี่ย ต่อมาก็จะมี7ใบนะคะ ก้านที่3เนี่ยตัด นี่ค่ะ เนี่ย ก้านที่3 7ใบนะคะ นี่แสดงว่าเริ่มแก่แล้ว ตัดก้านใบที่3หรือ4ก็ได้ค่ะ ถ้าก้านมันยาว ถ้าเนี่ยก้านมันไม่ยาวมาก มันมี1ก้านใบ 2ก้านใบ 3ก้านใบ 4ก้านใบเอง ก็ตัดอันที่2นี่แหละค่ะ เนี่ย ตัดประมาณนี้นะคะ ต่อไปกิ่งมันจะแตกมาตรงนี้ค่ะ ตามใหม่นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อย มันก็เลยก้านไม่ยาวมากนะคะ เนี่ย กุหลาบกึ่งเลื้อย ตัดประมาณนี้ค่ะ อันใหม่ก็เริ่มแตกมาก็มีค่ะ นี่ค่ะ แตกมาก็มี ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดประมาณนี้ ประมาณนี้ ก้านมันไม่ได้ยาวมากค่ะ นับใบที่2ใบที่3ก็โอเคได้เลย นะคะ เราค่อยมาเก็บทีหลังค่ะ ไม่เป็นไร นี่เป็นกึ่งเลื้อยนะคะ ใส่ถุงมือ ถุงมือนี่อยากให้เป็นถุงมือแบบหนังนะคะ แบบผ้าจะโดนเจ็บนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็ให้โรยปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่3กำมือ ของเรา 3กำมือ ซ้ายขวาอย่างเงี้ยกำมือนะคะ หน้าหลังก็ได้3กำมือ หรือไม่ก็ขุดดินลงไปเล็กน้อย แล้วก็เอาปุ๋ยลงไปค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ใส่ปุ๋ย ก็ทำตัดเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ ที่บ้านก็จะใส่ปุ๋ยเป็นรอบที่2นะคะ รอบแรกก็เดือนกุมภาพันธ์ รอบที่2ก็คือ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วถึงจะใส่รอบที่2นะคะ เดี๋ยวเราออกไปตัดข้างนอกกันค่ะ ข้างในก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง ก้านใบที่2หรือที่3นะคะ อันนี้เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อย ก้านไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนกุหลาบทรงพุ่ม ถ้ากุหลาบทรงพุ่มนี่ก้านดอกจะยาวนะคะ ตัดประมาณนี้ นี่ค่ะ ก้านนี้นะคะ กรรไกรนี้ตัด มีความสุขมากๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องใช้แรง ตัดดีจริงๆ ตัดแล้วก็เก็บขยะให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ ไม่ได้ยากนะคะ ตัดแต่งกิ่งเดียว มันก็จะแตกมาให้ค่ะ ประมาณสักเดือนหนึ่ง แตกมาถามว่าจะดอกอีกไหม ก็จะมีดอกนะคะ แต่ไม่เยอะหรอก ไม่ดกหรอก ดอกนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะนะคะ เราก็เลี้ยงต้นเลี้ยงใบมันค่ะ ต่อไปก็ รอกิ่งกระดองนะคะ กระดอง จะแตกมาช่วงนี้แล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยเนี่ยเป็นเชื้อรานะคะ ตรงไหนเป็นเชื้อราหนักๆก็ตัดทิ้งค่ะ มันไม่หายหรอก แต่เดี๋ยวมันก็หายเนี่ย ช่วงเดี๋ยวมันก็หมดแล้วล่ะค่ะ มันจะหมดช่วงของมัน มันเป็นไม่นานหรอก เดือน2เดือนมันก็หมดละเนี่ย เดือนหน้าก็ไม่มีแล้วล่ะค่ะ เชื้อรา เดือนหน้าก็จะกลายเป็นโรคใบนี้ค่ะ ใบเหลืองๆเนี่ย <laughs> ใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงนะคะ เนี่ย เหลืองๆจุดดำๆเนี่ย เดือนหน้าจะเป็นโรคนี้ แต่แต่ละเดือนเนี่ยกุหลาบเป็นโรคไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เป็นหลายโรค ใบเหลืองใบร่วงอะไรอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะประมาณยังดอกอยู่ เอริงโรสนะคะ เสียดายจริงๆนางดอกอยู่นานนะคะ ฝนตกทั้งอาทิตย์ใช้คำว่าเป็น10วันเลย ก็เลยเสียหายไปเยอะ โอเคนะคะ โอ้มะเขือเทศโผล่กิ่งออกมาข้างนอกเลย สวัสดีค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่ถึง30นาทีหรอกค่ะ เพราะมันไม่ได้เยอะอะไร ไม่ได้กิ่งใหญ่อะไร ข้างล่างนี่ก็ตัดกิ่งเล็กๆทิ้งแล้วนะคะ มันดอกเสร็จแล้ว มันกิ่งเล็กเกินไปก็ตัดทิ้งค่ะ เหลือไว้แต่กิ่งใหญ่นี่ค่ะ เมื่อกี้เห็นรกๆอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่มีนะคะ ตัดตรงนี้ทิ้งค่ะ ตรงนั่นน่ะ ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ 2กิ่ง ก็จะเลี้ยงกิ่งกระโดง2กิ่งนี้นะคะ 2กิ่งนี้ และอีกกิ่งหนึ่งกิ่งนี้ค่ะ มันจะยาวไหม แต่มันเล็กค่ะ กิ่งเล็ก จะเลี้ยงเฉพาะกิ่งใหญ่ๆไว้ เดี๋ยวจะหาเชือกมามัดค่ะ กลัวลมพัด กลัวมันล้มนะคะ พายุมาอย่างเงี้ย ต้องระวังค่ะ ช่วงนี้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะคะ